สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอลิสรา ขุนโสภา เลขที่ สี่สิบเอ็ด ชั้น ม สามทับสิบเอ็ด อาชีพที่อยากเป็นเภสัชกร บุคลิกภาพของเภสัชกร มีมนุษยสัมผัสที่ดี บุคลิกภาพที่ดี สามารถสื่อสารและทำงานร่วมกับสหวิชาชีพได้ มีความรับผิดชอบในการทำงาน มีความละเอียดรอบคอบ สามารถประยุกต์ใช้ความรู้ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับด้านเภสัชกร เข้ากับงานที่ทำได้ สถาบันที่อยากเรียน มหา มหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
บุคลิกภาพของครู หนึ่ง รูปร่างหน้าตา สอง น้ำเสียง สาม กิริยาท่าทาง สี่ การพูด ห้า การแต่งกาย หก การแสดงออกทางอารมณ์ มหาวิทยาลัยที่เกี่ยวข้อง หนึ่ง มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สอง มหาวิทยาลัยขอนแก่น สาม มหาวิทยาลัยนครพนม สี่ มหาวิทยาลัยสารคาม
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชลดา ร่มจันทร์ เลขที่ ยี่สิบแปด ม สามทับสิบเอ็ด ค่ะ บุคลิกภาพของหมออนามัย หนึ่ง สุขภาพร่างกายต้องแข็งแรง สอง มีความเมตตากรุณาต่อผู้ที่ได้รับความทุกข์ สาม มีทักษะด้านมนุษยสัมพันธ์ที่ดี สี่ มีสติปัญญาที่ดี ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวสุราวดี รัตนทิพย์ เลขที่ สิบห้า ม สาม สิบเอ็ด ค่ะ อาชีพแอร์โฮสเตส บุคลิกภาพของแอร์ มีใจรักในการบริการ แต่งกายเป๊ะ บุคลิกสง่า มาพร้อมความมั่นใจ ช่างสังเกตและใส่ใจ เรียนรู้เร็ว ไหวพริบดี ปรับตัวได้ง่าย พร้อมทำงานเป็นทีม เปิดใจรับวัฒนธรรมที่แตกต่าง มีทักษะความสามารถ ตัวอย่างวิทยาลัยและคณะที่เกี่ยวข้อง คือ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ มหาวิทยาลัยศรีปทุม คณะที่เกี่ยวข้องคือ การท่องเที่ยวและการบริการ และสาขาธุรกิจการบิน เป็นต้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศศิธร อิ่มบุญ เลขที่ สามสิบเจ็ด ม สามทับสิบเอ็ด อาชีพที่เลือกคือพยาบาล ตำรวจ บุคลิกภาพคือ กล้าที่จะแสดงออก กล้าที่จะซักถามปัญหา ส่งเสริมทักษะในการเรียนรู้ ส่งเสริมทักษะในการคิดวิเคราะห์ และกล้าตัดสินใจ กล้าแก้ปัญหา มหาลัยที่เกี่ยวข้องคือ มหาวิทยาลัยพยาบาลตำรวจ คณะพยาบาลบัณฑิต
สวัสดีค่ะ ชื่อชุติมนต์ พลเดชา อยู่ ม สามทับสิบเอ็ด เลขที่ยี่สิบเก้าค่ะ อาชีพที่เลือกแพทย์ บุคลิกภาพของแพทย์คือ มารยาทดี สามารถเข้ากับบุคคลอื่นได้ทุกระดับ มีความอดทนอดกลั้นและมีความกล้าหาญ มีความซื่อสัตย์ในอาชีพของตนเอง มีคุณธรรมจริยธรรมทางการแพทย์ ไม่ใช้ความรู้ทางวิชาการไปหลอกลวงหรือทำร้ายผู้อื่น มหาลัยที่เกี่ยวข้อง คณะแพทยศาสตร์มหาลัยเชียงใหม่ คณะแพทยศาสตร์มหาลัยขอนแก่น
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกินิกาโสดาวันเลขที่ ยี่สิบห้าม สามทับสิบเอ็ด ค่ะ อาชีพที่เลือกคืออาชีพบริบาล หรือผู้ช่วยพยาบาลนั่นเองค่ะ บริบาลต้องมีใจรักงานบริการ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี มีการตัดสินใจทำงานได้อย่างเด็ดขาด มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ทำงานคล่องแคล่ว มีไหวพริบในการทำงาน มีสุขภาพจิตและร่างกายแข็งแรง มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย มีบุคลิกภาพที่ดี มีความเสียสละในการทำงานค่ะ โรงเรียนที่สามารถเรียนบริบาลได้นะคะ คือ โรงเรียนยันฮีบริบาล โรงเรียนอัญญารักษ์บริบาล โรงเรียนเอเชียบริบาล โรงเรียนเกื้อการบริบาล โรงเรียนการบริบาลซีเนล่า แล้วก็โรงเรียนสุทธารักษ์บริบาลค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวการธิดา ขจัดพาน เลขที่ ยี่สิบสี่ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับสิบเอ็ดค่ะ อาชีพในฝัน คืออาชีพตำรวจค่ะ ตำรวจต้องมีวินัย มีความอดทน และมีความกล้าหาญ คณะที่เกี่ยวข้อง คณะนิติศาสตร์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทิติวัฒน์ นิลภูผา ชั้น ม สามทับสิบเอ็ด เลขที่เจ็ด อาชีพในอนาคต วิศวะ บุคลิกภาพ หนึ่ง มีความคิดสร้างสรรค์ สอง มีความมุ่งมั่น สาม มีวิสัยทัศน์ สี่ รับฟังความคิดเห็นของคนอื่น ตัวอย่างมหาวิทยาลัย หนึ่ง มหาวิทยาลัยขอนแก่น สอง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สาม มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรี
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายมาติการข้อสภา เลขที่ สิบหก ชั้น ม สามทับสิบเอ็ด อาชีพที่ผมอยากเป็นก็คือ ทหาร บุคลิก มีความรู้ จะต้องค้นคว้าหาความรู้และฝึกฝนตนเอง อดทนเข้มแข็ง มีความสุภาพบุรุษ มีความเมตตากรุณาต่อสัตว์ แล้วก็ มหาวิทยาลัยที่ผมจะไป มหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยกองทัพบก
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพงศกรหล่ออาสาเลขที่สิบเอ็ดนะครับมสามทับสิบเอ็ดวันนี้จะมาเล่าเรื่องอาชีพทหาร อาชีพทหาร ถ้าผมเรียนจบแล้วผมจะไปโรงเรียนดุริยางค์กองทัพบกนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงศิรประภามงคลเลขที่ สามสิบเก้า สามทับสิบเอ็ด ค่ะ อาชีพที่เลือกคืออาชีพตำรวจค่ะ ตำรวจต้องมีความอดทนจิตใจดี มีน้ำใจ มีหน้าที่สอบจับกุม เป็นกองกำลังปราบปราม ตรวจตราหน่วยข้าราชการค่ะ รักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนค่ะ คณะวิทยาลัยที่เรียนนะคะ เป็นคณะนิติศาสตร์ คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนายกฤษณะแสนบัวคำเลขที่หนึ่งจากมสามห้าสองค่ะ อาชีพที่ตัวเองเลือกนะคะ คือยูทูบเบอร์ค่ะ บุคลิกภาพของอาชีพนี้นะคะ ก็คือความคิดสร้างสรรค์และสิ่งที่ได้เผยแพร่ในให้ทุกคนได้ดูค่ะ หรือการหารายได้ทางออนไลน์ค่ะ มหาวิทยาลัยที่เรียนนะคะ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ คณะที่เรียนคณะวารสารศาสตร์และสื่อมวลชน และคณะนิเทศศาสตร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กชายตติกร นิเพชรเลขที่เก้าชั้นมสามทับสิบสองอาชีพที่อยากเป็นพยาบาลค่ะ บุคลิกขยันอดทน มหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะพยาบาลศาสตร์
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นายนนทชัย ศรีลพันธ์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสิบสอง เลขที่สิบสองค่ะ วันนี้จะมานำเสนออาชีพที่ตนเองอยากเป็น เสนอ นายดามแก้วกัลยา ครูผู้สอนรายวิชาแนะแนว อาชีพข้าราชการครู ครูคือผู้ที่มีความสามารถให้คำแนะนำเพื่อให้เกิดประโยชน์ทางการเรียนสำหรับนักเรียนหรือนักศึกษาในสถาบันการศึกษาต่างๆ ของทั้งรัฐและเอกชน มีหน้าที่หรือมีอาชีพในการสอนกับวิชาความรู้ หลักการคิดการอ่าน รวมถึงการปฏิบัติและแนวทางในการอ่านการทำงาน โดยวิธีในการสอนจะแตกต่างกันออกไป โดยคำนึงถึงพื้นฐานความรู้และความสามารถและเป้าหมายของนักเรียนในแต่ละคน และนอกจากนี้ครูยังเป็นผู้ยกระดับวิญญาณความเป็นมนุษย์ให้รู้จักผิดชอบชั่วดี สอนในคุณงามความดี เพื่อให้เป็นแม่แบบให้เด็กได้ปฏิบัติตามต่อหน้าและหลักและลับหลัง บุคลิกภาพอาชีพครู หนึ่ง บุคลิกภาพทางกายภาพ หนึ่งจุดหนึ่ง ด้านกายภาพ หมายถึง ครูที่มีบุคลิกภาพทางกายภาพ เป็นปกติและน่าศรัทธา น่านับถือ ลักษณะบุคลิกภาพทางกายภาพ ได้แก่ หนึ่ง รูปร่างหน้าตา กริยาอาการ ลักษณะท่าทางที่สง่างาม สอง การแต่งกายที่เหมาะสม สาม กริยามารยาท สี่ สวมใส่เสื้อผ้าที่เหมาะสมกับรูปร่าง เพศ วัย และผิวพรรณ มีสุขภาพ กายที่ดี แข็งแรง สมบูรณ์ ร่างกายสะอาด ผิวพรรณสดใส ใบหน้าแจ่มใส หนึ่งจุดสอง ค่ะ ทางด้านวาจา หมายถึงการแสดงออกทางการพูดวาจา การพูดด้วยน้ำเสียงที่แฝงด้วยความเมตตา ปรารถนาดี นุ่มนวล การพูดด้วยสิ่ง การพูดด้วยลีลาที่เหมาะสม หนึ่งจุดสาม ค่ะ ด้านการวางตัว ควรมีพฤติกรรมให้เหมาะสมกับฐานะ ตำแหน่งหน้าที่ คุณวุฒิ และวัยวุฒิของตน และ หนึ่งจุดสี่ ค่ะ ด้านอิริยาบถ ควรมีอิริยาบถในขณะที่สอนขณะทำงาน นี่คือบุคลิกภาพของคุณครูนะคะ เรามาต่อกันที่สถาบันที่เปิดสอนเกี่ยวกับการปั้นเป็นข้าราชการครูกันนะคะ เราจะเริ่มจากมหาวิทยาลัยชั้นนำก่อนเลยนะคะ ที่เปิดสอนค่ะได้แก่ คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากร คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ คณะวิทยาการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพา วิทยาลัยการศึกษา มหาวิทยาลัยพะเยา คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์และพัฒนาศึกษา ขออภัยค่ะ และพัฒนาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงกำแพงแสน กำแพงแสนค่ะ คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณ คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนครพนม หลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี คณะศึกษาศาสตร์และนวัตกรรมการศึกษา มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง และคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต ทุกคนอาจจะสงสัยหรือแปลกใจเกี่ยวกับคณะศึกษาศาสตร์ หรือครุศาสตร์นะคะ ซึ่งสองคณะนี้เป็นคณะที่ปั้นครู แต่แค่ชื่อเรียกแต่ละคณะแต่ละสถาบันการศึกษาไม่เหมือนกันค่ะ อย่างเช่นจุฬาลงกรณ์นะคะ เรียกสถาบันนี้เกี่ยวก็ก็คือว่าสถาบันครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ส่วนถ้าเป็น มสถาบันอื่นๆ อาจจะใช้คำว่าคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ยังเป็นสถาบันการฝึกสอนครูและอบรมครูนะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ เกี่ยวกับอาชีพที่ตนเองอยากจะเป็น หากมีผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่ด้วยนะคะ ขอจบการนำเสนอค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงจริตยากิจทรงเนินเลขที่ ยี่สิบ ม สามทับสิบสอง อาชีพในอนาคตที่ตัวเองเลือกคือพยาบาลค่ะ บุคลิกภาพพยาบาลคือ มีมนุษยสัมพันธ์และมีใจรักในบริการ <laughs> รวมถึงมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่สามารถเก็บควบคุมได้สติตัวเองได้ มีความเห็นเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนี่คือพื้นฐานพยาบาล มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ มีจิตใจที่ดี ใส่ใจรายรายละเอียด <laughs> และช่างสังเกต มีความคล่องแคล่วตัว และสามารถทำงานสภาวะกดดันได้ มหาลัยที่เลือกมหาลัยจุฬาลงกรณ์ มหาลัยขอนแก่น มหาลัยเชียงใหม่ คณะพยาบาลศาสตร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงชิติมาน้ำน้อยนะคะ อาชีพที่อยากจะเป็นพยาบาล บุคลิกภาพขยันอดทน มหาวิทยาลัยที่ศึกษา มหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะพยาบาลศาสตร์ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงประพิชญา บุญวิเศษ ชั้นม สามทับสิบสอง เลขที่ ยี่สิบเก้า อาชีพที่อยากเป็นคุณครู บุคลิกภาพ ขยัน อดทน มหาวิทยาลัย
ขอนแก่นขอนแก่น
ขอนแก่น คณะครุศาสตร์
เอาเลย สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงเบญจภาบำรุงไทย เลขที่ ยี่สิบแปด ม สามทับสอง อาชีพที่อยากเป็นพยาบาลบุคลิก ขยันอดทน มหาวิทยาลัยที่ศึกษา มหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะพยาบาลศาสตร์
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงปานภามาตา เลขที่ สามสิบเอ็ด ม สามทับสิบสอง อาชีพที่อยากเป็นนักกายภาพบำบัด บุคลิกภาพ ซื่อสัตย์ อดทน มหาลัยมหิดล คณะเทคนิคการแพทย์
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพนิภาสุทาวาสอยู่ชั้นม สามทับสิบสอง เลขที่ สามสิบสอง อาชีพที่อยากเป็นพยาบาล บุคลิกภาพ ซื่อสัตย์ขยันอดทน มหาวิทยาลัยที่ศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะพยาบาลศาสตร์
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุนิสาแพงกิ่ง ชั้นสามทับสิบสองเลขที่สามสิบแปด อาชีพที่อยากเป็นพยาบาล บุคลิกภาพ มีความซื่อสัตย์ ขยันอดทน มหาลัยที่ศึกษา มหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะที่ศึกษาพยาบาลศาสตร์
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงภัทราพรแพงสตาเลขที่ สี่สิบเอ็ด ชั้นม สามทับสิบสอง อาชีพที่อยากเป็นจักษุแพทย์ บุคลิกภาพ ซื่อสัตย์ อดทน ขยัน มหาลัย ขอนแก่น คณะแพทยศาสตร์